สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยนะคะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะพี่น้องได้ทำการปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าสำหรับเรื่องเล่าของการเปิดวงนะคะ เปิดมือเดียวปิดมือเดียวนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวก็ว่ายินดีต้อนรับสุผู้สุคนเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าของความฮานะคะพี่น้อง ซึ่งในความฮานั้น ปะปนด้วยความจริงจังนะคะพี่น้องเออต้องบอกว่าซั่น ความจริงจังตัวเออแม่นบ่ล่ะพี่น้องสรุปจบยังไงแบบใด ให้บอกว่าเดี๋ยวแอดเพนจะคอยลำดับไปนะคะ สำหรับเท้าความจักน้อยเรื่องเล่าของอ่าวงมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์นี่ ได้มีการเปิดทำการเป็น เป็นบอกว่าแล้วแต่เด้อพี่น้องแล้วแต่สิ สิมีการ อ่าเรื่องเล่าของการ เปิดวงเพื่อไลฟ์สดอ่าต้องบอกอันสิซะก่อนถือว่าเป็นการเปิดวงเพื่อไลฟ์สด ในแต่ละเทศกาลเออนะคะของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง นะคะ โดยการนำทัพ ในการไลฟ์สดก็คือพ่อการชัยวิไลศิลป์นะคะพี่น้อง ให้บอกว่าตามไปเบิ่งได้ในช่องของพ่อการชัยการชัย ลำเพลิน Official นะคะพี่น้องเออประมาณนั้นนะคะ จะเฮ็ดแบบนี้อยู่ทุก เทศกาล ผ่านไปแล้วก็คือเทศกาลปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นก็คือถือว่าเป็นการ เปิดไลฟ์สดเพื่อที่จะให้พ่อพ่อแม่แม่แฟนๆ เอฟ ซี ทั่วหน้าทั้งไทยและต่างประเทศ ได้มีการ มอบรางวัลน้ำใจให้กับอีหลาน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยในมือปิดฤดูกาลกะได้ผ่านไปแล้วหนึ่งพ่วงนะคะพี่น้อง หนึ่งพ่วงพ่วงนั่นก็อยู่ที่หนึ่งล้านคะแนนนะคะ ส่วนเรื่องเล่าของการเปิดวงรอบนี้คือวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นการเปิด วงเพื่อ ไลฟ์สดนะคะพี่น้องจะได้ เปิดรับมาไล่เพื่อเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยในวันเกิดนะคะพี่น้อง ครบรอบวันเกิดหรือวันคล้ายวันเกิดวันที่สิบสามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ อีหลาน้อยวันคล้ายวันเกิดก็คือวันที่สิบสาม บัดนี้การรับมือขึ้นนี่นะคะก็ถือว่าเป็นมือ อ่ามาทำการไลฟ์สดโดยมีการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันหลายภาคส่วนนะคะและแน่นอนที่สุดถือว่าเป็นการเปิดวงขนาดย่อมที่มีคุณภาพนะคะพี่น้อง เพื่อจะได้รวบรวมมาไล่ใส่วันเกิดวันที่สิบสามกรกฎาคมที่จะฮอดนี้นะคะ ที่นี่เรื่องเล่าของ อ่าศิลปินที่เขามาร่วมนะคะพี่น้องก็ได้มีการ แจ้งให้กับ FC ให้ได้รับรู้กันทั่วหน้านะคะพี่น้องแอดเวนเองก็จะหยิบยกมาเว้าให้ฟังว่าในวงหนึ่งวงนี้นะนะคะพี่น้องในวงมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์เพิ่นประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะพี่น้องประกอบไปด้วยทีมไลฟ์สดนะคะพี่น้องหนึ่งทีมแล้วก็ อาจารย์แม็กกี้และน้องต๋อมนะคะแจ้งมาว่าจังซี่ว่าเรื่องเล่าของรายได้ ของกลุ่มเออต้องบอกว่าอันนี้คือรายได้ที่เกิดขึ้นมันมีอยู่สองอย่างอธิบายความก่อน เป็นเรื่องเล่าของการอ่าให้มาไล่ลูกสาว ให้มาไล่อีหลาน้อยในวันเกิด และเป็นมาไล่ร่วมในส่วนของมาไล่ร่วมนั่นล่ะพี่น้องจะเอามาจำแนกแจกแจงให้กับ กลุ่มของศิลปินที่มาร่วม ซอยกันดันๆนะคะมาไล่วันเกิดในครั้งนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยทีมไล่นะคะพี่น้องทีมไลฟ์สดแล้วก็อาจารย์แม็กกี้น้องตอมนะคะซึ่งเพื่อนกับถือว่าเป็นมือคีย์บอร์ดอีกผู้หนึ่งนะคะแล้วก็มีมือคีย์บอร์ดอีกถือว่าคีย์บอร์ดมีสองชุดนะคะแล้วก็เรื่องราวของเช่าชุดมาเพื่อทำการแสดงนะคะพี่น้องอยู่ในส่วนรับผิดชอบของแองจี้นะคะตรงนี้ก็คือถือว่าร่วมอยู่ในมาไล่ร่วมนั่นเอง และพร้อมกันนี้สำหรับผู้ที่มาร่วมนะคะพี่น้องศิลปินต่างๆมากหน้าหลายตานะคะก็จะเอ่ยนามให้ถึงให้ได้ยินเนาะพี่น้องรับชมกันก็คือหนึ่งพ่อกันชัยสองพ่อนนท์สามอาจารย์ฮอตเอ่ยพระเอกฮอตดี้ แล้วก็พระเอกเขมกมลชัยนะคะพี่น้องแล้วก็แม่แก้มนะคะแล้วก็มีน้องป๋อมแปมนะคะน้องตันนะคะจะแล้วก็น้องแบม อ่านางเอกมิวนะคะพี่น้องแล้วก็นางเอกฟ้าใสนางเอกเบียร์นางเอกแก้มปนัดดาแก้มมีสองแก้มนี่พี่น้อง แม่แก้ม เออนี่แม่แก้มอีกผู้หนึ่งนะคะพี่น้องแม่แก้มที่อยู่วงหนึ่งส่วนน้องแก้มปนัดดาอยู่วงสองหรือสาวน้อยลำเพลินโจนะคะพี่น้อง แล้วก็มีบ่าวเอกแล้วก็มีเอ่อหมอนอิงนะคะพี่น้องหมอนอิงนี่มาพร้อมตำรวจพร้อมเด้พี่น้องนะคะแล้วก็มีอังเปานะคะพี่น้องน้องอังเปาน้องกรด แล้วก็รวมถึงน้องอลิสด้วย และที่สำคัญก็จะมีแม่ครัวอีกสามท่านนะคะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าถึงเรื่องเล่าของรายได้ของมาลัยร่วมนะคะพี่น้องสำหรับรอบนี้เนาะก็มีการสรุปมาให้รับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยนะคะนั่นก็คือคือจริงๆแล้วมาลัยของอีหลาน้อยสิมีสะสมนะคะที่เกินกว่าหนึ่งล้านในครั้งที่ไลฟ์สดวันปิดฤดูกาลนะคะ ก็สะสมมาเรื่อยๆนะคะมีรออยู่แล้วก็คือ ยอดเบ็ดเสร็จอยู่ที่สามแสน สามแสนหนึ่ง สามแสนประมาณสามแสนสี่พันนะคะพี่น้องสามแสนสี่พันหกร้อยยี่สิบเก้าคะแนน ที่มีอยู่แล้วนะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้สำหรับงานเมื่อคืนนี้นะคะ พี่น้องบอกว่าผู้พ่อแม่แม่บอกว่า ร่วมร่วมร่วมมือร่วมใจกันอย่างขนาดนะคะ พี่น้องได้ตัวเลขออกมาแบบสวยงามนะคะ พี่น้องรวมทั้งหมดนะคะ รวมทั้งหมดนะคะ พี่น้อง รวมแล้วอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเก้าคะแนนนะคะ พี่น้องสวดสวดให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนเนี่ยก็แล้วกันนะคะ ความหมายก็คือร่วมกันทั้งอันเก่าและอันใหม่นะคะ พี่น้องให้บอกว่าเมื่อคืนนี้รางวัลของอีหลาน้อยอยู่ที่สามแสนนิดๆนะคะถือว่าเป็นเรื่องเล่าดีๆ มาเว้าสู่กันฟังแล้วกันเนาะพี่น้อง ยินดีกับอีหลาน้อยนะคะ พี่น้อง ส่วนที่เหลือนะคะ พี่น้องที่เหลืออีกประมาณ สามแสนกว่านะคะพ่อกรรชัยก็บอกว่าจะไลฟ์สด ทุกมื้อหรือว่าเรื่อยๆไปจนกว่าสิฮอดวันเกิดอีหลาน้อย จะเอาให้ครบหนึ่งล้านให้ได้ประมาณนั้นนะคะ พี่น้องซอยกันสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อยามพ่อกรรชัยเพิ่นขึ้นไลฟ์สดนะคะฝากบอกต่อกันออกไป ส่วนอีหลาน้อยก็สิบ่ได้มาอยู่นำพ่อเพราะว่าอ่าเป็นเรื่องราวของการตาเตรียมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพร้อม แล้วก็สิได้ซ้อม อ่าซ้อมเปิดอ่าปิดฤดูกาลนะคะ วันที่ยี่สิบแปดที่สิฮอดนี้นะคะ ขอบคุณสู่ผู้คนที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks ให้สนับสนุนทางช่องนำนะคะ เป็นสมาชิกช่องพร้อมอะไรนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ